สวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้มาจากไหนกันครับเนี่ย
มาจากสามิตครับ
ฮะ
สามิตครับ ตรงนี้แหละครับ ใกล้ๆนี่แหละ
ที่ไหน
หมู่บ้านตรงนี้ครับ
บ้านอะไรนะ
สามิตครับ
สหมิตร
ครับ
โอ้ ท่อโหดไหมนี่คันนี้
ใช้ได้ครับใช้ได้ครับ
เอาลองดูดิสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนเอาลองดูสิ โอ้ เอา เออเน่ โอ้ โอ้มาแล้วครับ โอ้โหโดมิเนเตอร์ทีมงานโดมิเนเตอร์ อยู่งานบนที่ บ้านเสียเกียรติครับ บ้านตะเคียนตำบลอุโลกนะครับ โอ้เสียหนึ่งเสียหนึ่ง สายยุ่น เสียโฟมเสียโฟมโอ้ รถรอรถรอ โอ้เป็นรถดั้มซิ่ง เปิดไปใส่อะไรมานะ ไหนขอรอบตัดหน่อยรอบตัดหน่อย โอ้โหไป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 โอ้ไม่เอาแล้วพ่อ โอ้ เอาทรายมาครับ นี่ อันนี้เป็นทีมงานรถตู้เมืองช้างนะครับ นี่ เดี๋ยวพาเดินดูไปถึงนู่นเลยนะครับโอ้โหทีมงานรถตู้เมืองช้าง ดูครับ งานนี้มากันเยอะครับ มีแต่สวยๆนี่คันนี้ผมเห็นบ่อยนะเนี่ย คันนี้เห็นบ่อยมากเลย ดูครับ มีแต่คันสวยๆเลยครับนี่ฝั่งนี้ก็เพียบครับ โอ้ สวัสดีไปยังทีมงานรถตู้เมืองช้างครับผมโอ้คันนี้ผมก็เห็นนะเห็นประจำนะ เห็นบ่อยอยู่ มีแต่โตโยต้าเลยอะ อันนี้เหมือนอันนี้มัน ยี่ห้ออะไรเนี่ย โตโยไหมไม่ใช่ใช่ไหม แต่เหมือนโตโยนะ โอ้โตโย แต่ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่กว่าเสี่ยท็อปใช่ไหมคันนี้เพราะว่าตามัน เหมือนรุ่นใหม่เลยอะ เนี่ย ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ เห็นไหม กระจังหน้าใหม่ซะด้วยหรือว่ามันเป็นชุดแต่งใหม่อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไป พาไปดู ฝั่งโน้นครับ โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ <coughs> สามช่าหน่อยสามช่าหน่อย เอาตัวยกซ้ายบ่อ๋อโต๊ะจอ นะเจ๊สลับสลินได้กันดิ เอ๊ โอ้โห ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาไปไป โอ้ ขอรอบตัดหน่อยครับ มีไหมครับรอบตัด โอ้ยต้องไปทำแล้วจะได้แบบสับระเบิด <laughs> ไปไหนอ่ะ อ๋อครับครับโอ้เดินดูกันต่อครับ บรรยากาศ คอมพิวเตอร์ใช่ไหม สวัสดีครับ โอ้ไม่ร้อนบ่ <laughs> โอ้ร้อนจริงแหละ โอ้กระเดาจะเอาเลย กระเดามันเต้นไง โอ้ โอ้รถหล่อรถหล่อครับ โอ้ โอ้ โอ้ยเสียด <laughs> ใจก็ด้วยไม่รู้โอ้ สวัสดีครับเสีย ขอรอบตัดหน่อยวะ ได้ไหม โอ้โหไป คันนี้ไม่ได้ตัดครับ โอ้ บาส โอ้ ไม่รอแน่คันนี้ ไป โอ้ สวัสดีครับ โอ้ หล่อมากหล่อมากคันนี้ สวัสดีครับ มีรอบตัดไหมคันนี้
ไม่มีครับ
โอ้อันนี้รถห้างเลยเหรออันนี้รถห้างเลยเหรอโอ้สวยใช่ปะ มาจากไหนนะ
รัตนะครับ
รัตนะ โอ้รถใหม่เลยครับ บุญถึง เอ๊ะจัดรถหน่อยจัดรถหน่อยเจ้าภาพอ่ะเย้ โอ้ดู สวยมากเลยครับดูครับ ตอเสริมชัย โอ้ตอเสริมชัยด้วยเนาะ ตอเสริมชัยเหรอ รถเริ่มมาแล้วครับ เดี๋ยวทางทีมงานจะเคลียร์รถจอดได้เป็นระเบียบ วันนี้เพิ่งไปเอาทรายมานะครับ โอ้ เสีย เฮ้ยเสียแม็ก จัดรถหน่อยเร็ว เดินไปเดินมาเนี่ยจัดรถหน่อยเจ้าภาพ เอ๊ะ โรคอปหล่อมาก โอ้โห เอา มี ทีมงานมาจัดระเบียบด้วยครับดิ โอ้ จัดระเบียบสังคมหน่อยแล้วเจ้าภาพอ่ะ เยอะเกิน สาวมุกครับสาวมุก สวยเลยว่ะ ฮะ แหมชอบมากเลยคันนี้ ระวัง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 เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น โอ้ข้างในครับเพียบ อ๋อเดี๋ยว ตอนนี้รถติดครับ รถเริ่มมาเยอะครับ ครับ ขอเบอร์ ฮะ เอา <laughs> ไม่ได้ครับมีแฟนแล้วครับ <laughs> เย้สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ สาวรักก็มาครับ
รถเยอะมากเลยครับ
เสียดายรถ เราไม่มีโบคันนี้ ไม่ได้หอนกับเขาเลย รออยู่รออยู่ เนาะขบวนมาแล้วขบวนแห่ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ กินข้าวกันหรือยัง โอเคครับผม ทีมงานมาจากไหนนะ ศรีสะเกษ แต่ละคันมีแต่สวยๆครับ อันนี้ก็เห็นกันแล้วเนาะคลิปที่แล้ว เอาเริ่มได้เริ่มได้
พอแล้วครับเตรียมตัวนะครับ
เอาเริ่มได้
ผ่านได้ไหมครับ
ได้ได้ครับได้ครับ
ได้เหรอ
ได้ได้ได้
แน่ใจนะ
ครับผมผ่านได้เลยได้ได้เลยครับ
ขอขอบคุณครับ
ได้ได้ครับจัดไป
คุณมาละโทษครับ
ครับครับ
ไปวัดนะ
ครับครับผม
บ๊ายบายครับ
โอ้
ซอยซิงมาทุกเลย
โอ้อันนี้ขบวนหลวงพ่อ โอ้ นี่สามเณรเหรอ สามเณร บวชอะไรนี่เขาเรียกบวชอะไร อันนี้เขาเรียกบวชอะไรครับนี่ ครับบวชอะไรนี่ นุ่งขาวห่มขาวครับ ว่าไงจิโก โอ้ผมต้องไปเอาร่มมากางแล้วแหละไม่ไหว โอ้ยเสียดายใส่มาน้อยครับ ทรายแพงหรือเปล่า <laughs> ไม่เป็นไร คนละนิดคนละหน่อย เดี๋ยวก็ได้เยอะเอง โอ้ เดินหอบดีแท้ ไหนแปะเลทใหม่แล้วเหรอ โอ้ แปะใหม่แล้ว เอ๊ะทำไมแปะเต็มเหมือนเดิมแปะเต็มเหมือนเดิมมันก็เหมือนเดิมนะ สปอร์ตโอ้ยสวัสดีครับสายร้อน สวัสดีครับผมฮะ
อันนี้ตั้มร้อนอันนี้ตั้มมึน
โอ้ไปกันได้เหรอ โอ้ ใส่ทรายมาเต็มเลย โอ้ โอ้สวยสวยรถใหม่
โอ้ยไอ้โกกี้ต้องรวดจี้รวดหน่อย
สปอร์ต คันนี้ เท่าไหร่คันนี้เท่าไหร่ เดี๋ยวจ่ายตังค์เดี๋ยวนี้เลย <laughs> สวยสวยสวย
เท่าไหร่ไม่รู้
มันต้องเงาตลอดใช่ไหมฮะวัยรุ่นเมียวดี เออเอาเช็ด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  เช็ดเข้าไป โอ้วันนี้สาวๆมากันเยอะเลยครับนี่ครับผู้สาวครับ
มีแต่สาวโสดค่ะ
โสดเหรอ จริงไหม อันนี้ก็โสดเหรอ โสดไหม
ได้ค่ะ
ได้เหรอ
อดีตสาวเหลือน้อย
โสดผัวเผลอ
ปติดเด้อ
เหรอ โอ้ย เอ้ยอวบกว่าเดิมไหมอวบกว่าเดิมเนี่ยเออ
นี่เขาจ่อยลงได้นี่
<laughs> ไม่จ่อยไม่จ่อยอ่ะ โอ
พี่พูดมากับใครนี่
้ มากับเด็ก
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 เด็กที่อยู่ไหนเอามาโชว์หน่อยสิ
นู่นอยู่นู่นครับเด็กโชว์ไม่ได้เดี๋ยวบ้านแตกสาแหลกขาด
อ๋อเดี๋ยวมาแจ้งแถลงขาด
<laughs> โอ้นี่จัดอย่างงี้สักคันไหมเนี่ย
อันนี้รถห้างแท้บอก
ไม่แปลงหน้าหมดเลยใช่ใช่ใช่
แปลงหน้าก็ว่า สวยอ่ะเนี่ย
คันไหนสวย ผู้สาวนะสวยเอ้าสาวฝ้ายเหรอ
อ้าวนึกว่าแต่ใคร
โอ้ยผู้สาวฝ้าย
ผู้สาวขึ้นรถจ๋า ฮะ เขาว่ายัง
งานนี้นี่มีแต่ผู้สาวดังๆมาเลยนะ
ไม่มาไม่ได้เขาแท็กแล้ว
ฮะ ใช่ไหม
เขาแท็กแล้วต้องมา
อ๋อเขาแตกต้องมา
อ๋อแท็กใครวันนั้นต้องมา จะไม่มาก็ได้นะเขาส่งพิกัดมาให้แล้ว เออเขาส่งตำแหน่งที่อยู่ให้อะไม่ต้องมา
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับผม